เธอชนะฉันอีกแล้ว ฉันยอม ยอมพ่ายแพ้กับเธอ
คุณรู้ไหมครับว่า เฉลี่ยทุก แปด นาที จะมีเหตุเกี่ยวกับโรคหัวใจเกิดขึ้นที่ใดที่หนึ่ง
คิดอะไรอ่ะ
จริงๆแล้ว ฉัน เป็นประ
ประ ประอะไรครับประอะไร ประอะไร
หากเคสเหล่านั้น เป็นเคสที่ต้องการความช่วยเหลือ เราก็มักจะยินดีช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ถ้าเรารู้จักกัน เป็นเพื่อนกัน เพื่อให้เขาได้เข้ารับการรักษาให้เร็วที่สุด ด้วยเครื่องมือแพทย์ที่ดีที่สุด ทันสมัยที่สุด
แต่กับคนที่เราไม่ได้รู้จักล่ะ
เราก็คงไม่ได้ช่วย
อย่างเช่นภาคใต้ของพวกเราในปัจจุบัน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่า ไปโรงพยาบาลไม่ทันนะครับ หรือเครื่องมือการแพทย์เนี่ย ไม่สามารถช่วยเหลือได้ทั้งเก่าทั้งคิวที่รอนานนะครับ และนี่คือปัญหา ที่กำลังเกิดขึ้นในภาคใต้ของเรา กับเคสที่เราไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้รู้จักกัน แล้วเรายินดีที่จะช่วยเหลือ เหมือนเพื่อนเราหรือเปล่า
เรื่องนี้ถ้ายังไม่เกิดขึ้นกับเรา เราจะยังไม่รู้หรอก เรายังไม่เหนื่อยหรอก
แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับหลายคนค่ะ
ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ป่วยโรคหัวใจเพียงเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงญาติผู้ป่วย
ที่อาจจะต้องตระหนักถึงการอาจเสียคนสำคัญในครอบครัวไป
ยังมีทีมคุณหมอที่ต้องเห็นเคสแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆ หรือว่านั่งรอคิวอยู่หน้าห้อง
ยังมีทีมรถพยาบาล ที่ต้องออกไปรับผู้ป่วยอาการเดียวกัน วันละหลายๆรอบ
ทั้งๆที่รู้ว่ากำลังรักษาไม่เพียงพอ
แต่ว่าก็ยังคงต้องรับกันต่อไป ดูแลกันให้ดีที่สุดต่อไป เท่าที่จะทำได้ค่ะ
คลิปนี้พวกเราอยากขอให้ทุกคนรวมกันช่วยเหลือ ช่วยกันระดมทุนเพื่อเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย
ช่วยส่งแรงใจ ไปเติมให้กับคนที่กำลังเผชิญอยู่
ทั้งผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย และทีมรักษา
เพื่อให้เห็นว่าพวกเราพร้อมที่จะสนับสนุนไม่เพียงแต่เงินที่มีเท่านั้น
แต่เป็นกำลังใจให้ได้อีกด้วย เรายินดีร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปด้วยกัน นี่คือครั้งแรกของเราที่จะเต้นอย่างมีความหมาย
ครั้งนี้เราจะร้องเพลงโคเวอร์เพื่อใคร
ละครคุณธรรมที่ร่วมทำเพื่อคนอื่น
หรือทำอะไรก็ได้ที่เราถนัด เพื่อส่งเมสเสจออกไป
เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการต่อชีวิตให้กับทุกคนที่กำลังเผชิญกันนะครับ เรามาร่วมกันส่งใจ ร่วมกันสนับสนุน และบริจาคเพื่อเครื่องมือทางการแพทย์ ให้กับโรงพยาบาลหาดใหญ่กันนะครับผม